ครับซ้ายมือครับข้างเวที
รางวัลใครครับ
ของใครครับของยอด
ยอด เธอจ้ะ
ของฉัน
จ๋า
พี่ถามสักคำหนึ่งเธอตอบพี่จริงๆได้ไหม
จ้า
เมื่อไหร่มึงจะเลิกสกปรกเนี่ยกูถามจริง
ทำไมอ่ะสกปรกตรงไหนเนี่ย
รูปร่างขมุกขมัวเหลือเกินหน้ามืดชื่ออะไรเนี่ย
หนูละจ๊ะ
เออ
หนูอ่ะชื่อจิ๋มใหญ่จ้าตอนเล็กๆเนี่ยพี่จิ๋มหนูนะเล็กเล็กพอตอนโตเนี่ยนะจิ๋มหน้าพี่เลยจ้ะ ทำไมอ่ะ
ได้ยันโคมมานี่จะร้องเกี้ยวแล้ว
จ้ะ
หอมหน่อย จะได้ ไหม อย่าพาวิเรียมอายไปเลยน้องเอ๋ย หอมหน่อย หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอยพี่ขอหอมเพียงค่อยๆ
รับรองว่าหอยไม่ดำ
หอมหอยพาย
โอ้
คุยแล้ว
บ้าเรื่องแม่งชวนกูไปหอมของแปลกกันดูเอา ขออะไรไม่ได้ไง
ไม่ไอ้นี่กันเหรอไม่เกี่ยวกันเหรอ
ไม่เกี่ยวแล้ว
สารพีจ๋า
พบกับคุณวันวิสา วัดดวงประเสริฐลิเกวังน้อยครับนี่
เออ
พร้อมด้วยน้องมุก
มองเห็นเกสร
สัญญาณรักคนเดียว
น้องสาว มานั่ง รอเราเคียงคู่ ที่สุดบรรยาย เห็นอยู่ ทำไม
เกรงใจคู่นี้สักนิด
รับรู้ คงเดือดร้อน
เกรงใจคู่นี้สักนิดหนึ่ง
พี่เตือนเจ้าด้วย คนนี้ น้องสารพี ต้องดู อย่าไปรักผู้ชายเจ้าชู้
อ้าว
อย่าไปเสียรู้ คนกระรอน หัวใจสีห้อง ที่เขามอบให้ที่รู้จะไม่ แน่นอน มานี่เลยทั้งคู่เลย ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยฮะ
มันน่าตีนักเชียว
ใจเย็นๆสักหน่อยนะ
คือพี่แค่นั่งคุยเฉยๆแค่นั่งคุยกันเฉยๆจ้ะ
เดี๋ยว พระเจ้าย่าจ๋า
พูดอย่างนี้นะอดไม่ให้หรอกน้องน่ะ
ใจเย็นๆสักนิด
อันนี้พี่สาวฉัน
เหรอ
นี่ดูสิพี่นะมีน้องสาว
เอา
หวังจะเป็นสี่ใบเถา
เอาเอง
ฮะแยกกันซะแล้วสองคู่อีนี่ก็ไวเหมือนกันนะน่ะ ไม่ใช่แม่
เรียกแม่ไม่ได้
แก่ไป นี่สมควรจะรู้นะ
เอา
น้องฉันนี่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโต ถ้าพอใจพูดถูกใจเลยยกให้ฟรีๆแต่ถ้าไม่ถูกใจเอาเงินล้านมากองฉันก็ไม่ให้ดิจ้ะ
จริงป่ะครับ
แหมน้องสาวก็พูดอย่างเงี้ยไปได้ นะ
พูดน้องแล้ว
เดี๋ยวใครน้องสาว
นี่ไงน้องสาว
ว่าไงจ๊ะ
อ๋อน้องสาวแม่มึงเปล่า ว่าเนี่ย พี่มีผัวยังผมถามจริง
ตายแล้ว
ไปถามอะไรเขาอย่างนี้ล่ะ
เอ้ามึงอยู่กับเขานี่ไม่อดตายอ่ะ
ทำไมวะ
เอา
อยู่ๆมาถามว่ามีผัวหรือเปล่า
ไอ้เบลเรียกภาษาลำรางวัลอยู่เนี่ย
ภาษา
เดี๋ยวเราก็คุยกัน
ไปรับเงินก่อน ขอบคุณครับ
รับเงินอะไร
รับเงินไงเดี๋ยวต้องไปฉีดยาทุกอาทิตย์
ไอ้เบล
ฮะ
ข้องใจเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกเขาแล้วทำไม
เอ้าคบกับเขามึงไม่อดตายหรอก
ไม่อดใจไงไม่เข้าใจอ่ะ
เอาบ้าเงินเดือนสูงอายุได้ทุกวันได้ตลอด
ไม่จริงดิ
เออ
เดี๋ยวนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย
จะไปรู้ไหมล่ะ
เน่
อะไรอ่ะ
ปากดีนะมึงมานี่
ครับ อะไร
เมื่อกี้มึงถามว่าอะไร
ถามมีผัวยัง
มีผัวหรือยัง สวยๆอย่างนี้จะรอดเหรอ
โอ้โห
ไม่มีอ่ะจ๊ะ
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วแต่ผัวตาย
ผัวตาย
เป็นเบาหวานตายไปแล้ว
เอ้าแล้วจะเชนใครวะน่ะ
เขาคือใครอ่ะ
มันมายืนตาแดงอยู่ข้างฉากนู่น
นั่นแหละอนาคตมัน
ปล่อย
ในเรื่องไม่เกี่ยวกัน
ยังไงเนี่ยเรารักกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
รักกันมาเมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้ว
ฮะ
ก็ตั้งใจจะแต่งงานกัน พี่จ๋า
เปิดโอกาสให้ผมหน่อยนะ
คือว่า ผมเอง ผมรู้ตัวดีว่าผมสมชายพร้อมกับบัญชาเป็นคนจนแต่ว่า ผมก็เป็นคนที่ทำมาหากินและที่สำคัญเลยวันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาลาทั้งสองคนเพื่อจะเข้าไปในเมืองไปหางานทำด้วยนะครับถ้าได้ดีก็ถึงจะกลับมา
สองคนเนี่ยเป็นคนจนแต่จริงใจใช่หรือ
ใช่
จริงใจ 100%ครับไม่จิงโจ้ครับพี่
เปล่า นี่
ดูให้ดีๆนะ
เอาพูดเข้าไปพูดบ้าง
ลิเกใหม่ด้วยเจ้าชู้หรือเปล่าก็ไม่รู้ห่วงน้องสาวสองคนจังเลย
อืม
มึงห่วงน้องมึงห่วงตัวมึงเองเหอะเห็นมองจังเลยพระเอกใหม่เนี่ย
ต้องกลับมาคุยกับน้องนะ
ครับ
มานี่สารพีเกสร
สารพี
เขา ให้สัญญานะว่าจะไปหางานทำได้เงินมาไม่ต้องมากมาสู่ขอเสียผีให้กับพี่ยกน้องให้เลยทันที
อ๋อ
จริงนะครับผม
อย่างเงี้ย เงินมาแล้วตัวใหม่เลยนะ
ของแดงๆมันก็ต้องดู
พี่
จ๋า
นี่สารพีใช่ไหม
อันนี้เกสรนี่สารพี
ใช่
สารพีเดี๋ยวผมไปทำงานแล้วผมฝากดูสารเลวนู่นหน่อยแล้ว
เฮ้ย ไปเปลี่ยนชื่อเขา
น้องสิเขามีชื่อนะใช่อย่างนี้ได้ยังไง
มันสารพีเหมือนกันนะพี่มันสาเหมือนกันนะ
โอ้
สั่งเสียเขาซะ
มีชื่อแล้วจะว่าไป
ให้ได้งานทำก็แล้วกันนะ
สารพี
ไม่ใช่
เฮ้ย
แหมจำผิดชื่ออยู่เรื่อยเลยสารพีกับคนนี้
สารพีผิดคนแล้ว
เออ
สายตาไม่ห่างสารพีเลยนะ
อัญชัน
เดี๋ยวตบเขาตาหลุดเลย
อายนะตัวเอง
เขาชื่อเกสร
เหรอ
นสนางสาวเกสรจำไว้ด้วย
เกสรพี่สัญญานะจ๊ะถ้าพี่ได้ดีแล้วพี่จะรีบกลับมาขอให้เกสรอยู่ที่นี่แล้วก็ที่สำคัญ
ทำไมล่ะ
เกสรน่ะ
ล่ำลาเขาซะ
อ้วนไปแล้วนะต้องผอมกว่านี้อีกหน่อยนะ
ของคนนี้เหรอ ชุดมันปริไปใช่ไหม
ใช่
ลาเสร็จหรือยังอ่ะ
ลาเสร็จแล้ว
บันชื่อ
เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋อสารพีพี่ขอโทษโอ๊ยสับสนไปหมดเลยอะตอนเนี้ย
มีแววแล้วว่ะ
มันสับสนมันไม่รู้คนไหนคนไหน
จ้าหลบพี่นะจ๊ะไม่ต้องห่วง
ขอโทษ
เห็นคนสวยนางเอกใหม่ไม่ได้เลยนะลืมคนเก่าเลยใช่ไหม
บรรชื่น พี่ไม่นอกใจไม่นอกใจเจ้าหรอกสารพี
พี่จ๋า
พี่ตั้งใจว่าจะทำงานเก็บเงินสักก้อนหนึ่งมาสู่ขอ
ถ้าคิดถึงทำไงอะ เอาเป็นว่าส่งไลน์ส่งเฟซมาหาสารพีนะคิดถึง
พี่จะส่งไปทุกค่ำทุกคืนเลย
เธอเนี่ยนะทันสมัยเกินไป เธอก็เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
เขาส่งไลน์ส่งเฟซอ่ะเขียนจดหมายอ่ะโยนใส่นกพิราบแล้วมาส่งถึงที่นะ
ใช่ ทันสมัยแล้วนะพี่ติ๊ก
เอาละโชคดีทั้งสองคนนะจ๊ะ
สมัยก่อน
ยอด ดวงใจ
พระคุณเจ้าคุ้มครองนะ
ที่ใคร
ไปเรารีบมานะ
จากลา เอ
ต้องห่วงนะจ๊ะ
ย ควันตาไป เข้า สู่วัง เอย อย่าห่วงใย
สัญญาอย่าทิ้งสารพีนะ
ไกลจากกัน
โอ้โห
ต้องห่วงนะรับรองว่าจะไม่รักใครนอกจากสารพี
กว่าจะไปได้ หอมซ้ายหอมขวา แหม
พี่ขอลา
แฟนกู รักมึง
แม่นางมน
รักจังรักมึง
มิน่าพักเนี้ยเบลคุยกับพระเนตรจังเลยครับ
จงสนใจ ให้ สัญญา ควันตาแม่ยาใจ
พี่จะรีบไปและรีบกลับมาหานะ
ให้รอคอย
โดยตัวนั้นเลย
ทำอะไร
ถ้าสนุกคนเดียวได้เนาะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
โชคดีนะ ดูอย่า
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
สวัสดีนะ
ช้ำหมดแล้วเนี่ย
เก็บมึงว่า มึงอะถึงว่าชวนกูเยี่ยวบ่อยจังช่วงเนี้ย
นะครับ